เอ้ยทำไมไม่ออกเนี่ยเอ้ยวู้ฮู้ โอ้ เบาเบาเบา โอ้ โอ้ โอ้กระโดดได้เฉยเลย
กระโดดลอยเลยอ่ะ
ไปเลยพี่ปื้มขึ้นเขาเลย พี่ปื้มครับเล่นอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวพ่อไปเล่นกองทรายตรงนู้นก่อน พ่อมีที่ตักทรายมาใหม่
โอเคครับ
เฮ้ย นั่นมันเป็ดน้อยของเล่นหมาพาวด้วยนี่นะขุดไปให้พี่ปื้มด้วยดีกว่าพี่ปื้มน่าจะชอบทำไมมาวางอยู่ตรงนี้นะ โอ้ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย หมูหรือเปล่า เฮ้ยดูนี่ดิ จระเข้งับมือ สวยเชียว กุ๊กไก่ ไดโนเสาร์เป็ดน้อยเฮ้ยหมาพาวเอาหมาพาวก่อนเลยดีกว่า เอ้ยทำไมไม่ออกเนี่ย ไม่ออก สงสัยต้องไปบอกพี่ปื้มแล้วล่ะให้เอาฟอร์ดบอนโก้มาลากออกน่าจะช่วยได้นะปื้มพี่ปื้มพี่ปื้ม
อะไรครับ
ด่วนเลยด่วนเลยพ่อเจอของเล่นเต็มหน้าผากองทรายนั้นเลยอะเอาบอนโก้ไปลากออกเร็วพ่อดึงไม่ออกไปเร็ว
จริงๆเหรอพ่อ
จริงสิไปเร็ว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  เร็วพี่ปื้ม เห็นยังพี่ปื้มเห็นยัง เฮ้ยพี่ปื้มชอบหรือเปล่า พี่ปื้มชอบไหมดูดิน่าจะเป็นของเล่นที่พี่ปื้มชอบทั้งนั้นเลยพ่อของหัวเช็ดเลยเนี่ย เช็ดไป เดี๋ยวพี่ปื้มจะดึงลงมาให้เองพร้อมยัง
พอแล้ว
พร้อมแล้วดึงลงมาเลยว้าลงมาแล้วหุย
บอกแล้วมันไม่แรงมันเอาลงมาได้
หุยเมื่อกี้เอาพ่อดึงตั้งนานหุยบอลโค้นี่ดึงกระจุยเลยมาดูสินี่คืออะไรอ่ะเฮ้ย รถเชดคันใหญ่ซะด้วย มีเชดอยู่ตรงนี้ด้วยแหละหมู เดี๋ยวพี่ฟอร์ดบอนโคจะดึงมาให้นะ1 2 3มาเลยว้าว โอ้หมูปิวไปดูเลย <laughs> โอ้เอามาเลยเอาหมูมา แรงเกิน หมูกระเด็นไปนู่นเลยอ่ะ หมูกระเด็นปุ๊ดออกไปเลยอ่ะ เลย พร้อมหรือยัง
แล้ว
เจ้าจระเข้จอมดุออกมาได้เลยวู้ฮู้ โอ้ โอ้ no โอ้ no
เมื่อกี้ถ่าย slow motion หรือเปล่า
ไม่ได้ถ่าย
ทำไม ต้องถ่ายสิ
มุ มไม่ทัน เพื่อนๆจระเข้จอมงับของเรา เอาปากหลุดเลย โอ้ล็อกคอเจ้าตัวเงินตัวทองเลยพี่ปลื้มพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วดึงไปกันเลยวู้ เพื่อนๆเห็นเหมือนกันไหม ดูดิ หางมันยาวมากเฮ้ยของจริงหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยดูดิ หางยาวอย่างน่ากลัวเลยพี่ปลื้ม เอาอะไรอีกเอาอะไรอีกหรือว่าจะเก็บไว้แค่นี้
ตุ๊กแก
เฮ้ยตุ๊กแกไหน นี่มันตัวเงินตัวทอง
ตุ๊กแกนู่นน่ะ
เฮ้ยตุ๊
ที่โผล่หัวน่ะ
กแกโผล่หัวนี่เหรอ เจ้าตุ๊กแก โอ้จมไปลึกมากเลยเจ้าตุ๊กแก เดี๋ยว ให้เจ้าบอนโก้ดึงให้เลยไป2 3ไป ว้าว ตุ๊กแกมาแล้ว โอ้โห เฮ้ย ตุ๊กแกไปนู่นเลย <laughs> ว้าว
แกวิ่ง
ตุ๊กแกสไลเดอร์
เดี๋ยวอยากเอาจริงเอาจริง
ตุ๊กแกเล่นเซิร์ฟเหรอ ตุ๊กแกเล่นเซิร์ฟสเก็ตเลย ตุ๊กแกตายแล้วหงายท้องแล้ว ไก่จะรอดไหมเนี่ยไก่ โอ้ โหไก่แน่นมาก พร้อมยังพี่ปลื้มพร้อมยัง พร้อมแล้ว1 2 3ไปโอ้ ไก่ไอ้ไก่หลุด <laughs> โอ้ไก่บาดเจ็บไหม
หลดลงตัวเงินตัวทองเลย
ไก่บาดเจ็บไหม
เมื่อกี้ slow motion เหรอ
อุ้ยไก่หัวหลุดเลย ดูดิ
ใช่
ดูดิเห็นยัง
เห็นแล้ว
ไก่งอนขาดเลยเฮ้ย พลาซอร้องได้ด้วย
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
โอ้ย โหขึ้นสูงมาก โอ้แสดงว่าไดโนเสาร์หนักกระเดะพี่ปลื้มขึ้นสูงเลย โว้ยไป วู้ฮู้ว้าว อ้าวพาราซอ หลุดกระเด็นเลยเจ้าเป็ดจะพร้อมมาอยู่กับพี่ปลื้มหรือยัง
พร้อมนะครับ
โอ้ย
เอาให้จมเลย
ออกไหวไหมออกไหวไหม1 2 3ไป โอ้ เป็ดกิ้งเป็นขนุนเลย โอ้เป็ดยักษ์กิ้งเป็นขนุนเลยอ่ะ โอเค ของเล่นเราครบแล้วใส่รถเข็นกลับบ้านกันดีกว่า ของที่เราได้มานะครับเราจะเอาบอนโก้ลากกลับเลยนะครับไปเลยเฮ้ยลากได้เปล่าเนี่ย เฮ้ย ลากได้เฉย <laughs> เบาเบาเบา โอ้ <laughs> ไปแล้วโห ไปแล้ว เข้าบ้านเลยนะ โอ้โห ลากฝุ่นท่วมเลย ยางดอกยางหมดแน่ดอกยางหมดแน่ โอ้โห โอเค ถึงบ้านแล้วครับ บอนโคนี่กำลังดีจริงๆ ไปแล้วครับ จอดครับจอดจอด โอเค วันนี้เราก็สนุกสนานกับการไปลากของเล่นที่กองทรายนะครับ
ไม่อยากเอาของหนักๆอยากลองล่าของ
โอ้เฟื่องท้ายจะไปก่อนนะครับ ของเล่นอันนี้คือของเราเองนะครับเราไปฝังไว้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ้า อ๋อ
เชือกขาดเลยอ่ะ
โอ้ถึงกระเชียขาดเลยเทียว